ผมมีเพื่อนอยู่ประมาณนี่ครับ5 คนครับ
อ่าค่ะ
อยากจะคุยกับใคร
เอาไปเผยแพร่เลยใช่ไหม
อยากจะคุยกับใครครับ
เออไม่รู้จะเลือกใครค่ะ
โอ้ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ My Name is พงศธรและ I Play a Game อีกครั้งครับ เดือนนี้ครับจะเป็นเดือนที่สำคัญมากเพราะว่าทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โซนเอเชียนัดประวัติศาสตร์และเป็นนัดสำคัญชี้ชะตาเลยครับ ทีมชาติอิรัก เจอทีมชาติไทยที่ประเทศ อิหร่านครับ คงจะทราบกันดีว่าทำไมถึงไปเตะอิหร่านนะครับ อิรักเนี่ยคงจะทราบกันดีคุณคงจะทราบถ้าดูข่าวเนี่ยคงจะเห็นว่าเกิดความไม่สงบในประเทศทำให้ อิรักเนี่ยไม่สามารถแข่งในบ้านตัวเองต้องยืมอิหร่าน ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของ อิรัก ให้ อิรักใช้สนามของอิหร่านได้เลยครับ เพราะว่า เตหะรานของอิหร่าน กับ อิรักนี่น่าจะกรุงแบกแดดหรือเปล่าครับ นะครับ ฮะมันอยู่ไม่ไกลมากก็เลยสามารถไปมาหาสู่และใช้แข่งกันได้ครับ วันนี้ครับเราจะเล่นกันด้วย ความยากระดับโปรครับ ผมขอ ความยากระดับโปร 4 นาที ผมเล่นทีมชาติไทย กรรมการวันนี้วลาดิเมียร์ ซอมเปียโนฟจะ ส่วนสนามที่ใช้เนื่องด้วยไม่มีสนามที่เป็นของอิรักก็เลยใช้คราวเลนแทนครับ squad ก็ตามที่เห็นครับ โอเคครับ มา เราจะทำการดริบเราจะเล่นคลอ มาเริ่มดีกว่าครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ EA Sports Live ครับ วันนี้ครับศึกใหญ่ครับ ทีมชาติไทยจะไปเยือนทีมชาติอิรักที่กรุงเตหะรานประเทศอิหร่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คราวเลนครับ อิรักพบทีมชาติไทยครับ วันนี้ก็การบรรยายก็มีมาในอิสโมทอมเหมือนเดิมนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับก็ ผู้บรรยายของ International Edition ก็มาร์ตินไทเลอร์และอารันสมิธซึ่ง ผมบรรยายเองดีกว่าครับ ตอนนี้นักฟุตบอลเดินลงสู่สนามแล้วครับ เอาละครับมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงครับของอิรักก็จะมีตามที่ขึ้นหน้าจอครับ นะฮะ <coughs> ก็ขออนุญาตไม่อ่านว่า ผู้รักษาประตูก็อ่านดีกว่าครับ ฮาฟิส ชื่อเนี่ยมันอ่านยากพอสมควรถ้าเป็นโซนแบบอาหรับ ส่วนของไทยครับ ประตูคือสินทวีชัยไทยรัตนกุลจักรพันธ์พรวันนี้แล้วก็มีจักรพันธ์พรสายอภิวัฒน์ง่วลำหินนฤบดินทร์วีรวัฒน์พลดลเจริญพรบุญมาทัน ดัสกรทองเหลาธีรศิลป์แดงดาชายานันท์เป้าภูผา อนุชากิจพงศรีอนุนีอัมภัยพิทักษ์พงศ์และ แล้วก็ มาครับ International Friendly แต่จริงๆ นี่คือเรากำลังเล่นแบบเล่นก่อนการแข่งขันจริง เล่นก่อนการแข่งขันจริงที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคมเนี่ยครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าของตอนนี้ที่ของที่จะออกอากาศในไทยคือช่องวัน 31 ครับ จะรับลิขสิทธิ์มาถ่ายทอดสดจาก ตรงจากอิหร่านครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยหลายคนคิดว่าจะเป็นไทยรัฐถ่ายนัดสุดท้ายแต่จริงๆปรากฏว่า นัดเยือนนัดสำคัญนี้กลายเป็นช่องวันครับ อ้าว อุ้ยเสียอะไรวะ คาเรมครับ นาทีที่ 6 เท่านั้นครับ ทีมชาติไทยเสียประตูเลยครับ หรือ ลำบากแล้วครับ อันดับหนึ่งอาจจะลำบากนะครับ นี่ฮะ เซฟไม่ได้ครับ แต่ไม่ใช้แบบไม่คุมไปครับเอาครับ เริ่มมันใหม่ครับ นี่ครับ ลาง เริ่มมาแล้วครับ มาครับมาครับเอสบี แล้วทีนี้ครับช่องวันเดินชนะลิขสิทธิ์นัดสุดท้ายซะงั้นครับ แบบพลิกความคาดหมายมากครับ แต่ผลปรากฏว่าตอนนี้ก็โอเคพร้อมแหละ ช่องวันพร้อมแล้วครับ ส่วน เรื่องผู้บรรยายตอนนี้ช่องวันได้มาเมื่อวานเพิ่งมีการเปิดตัวกันไปเรียบร้อยแล้วครับ นั่นก็คือได้บิ๊กจ๊ะสาธิตกีกุล แล้วก็ได้คุณปูเป้จากสยามสปอร์ตครับ จากสยามสปอร์ตครับมาบรรยายครับ ตอนนี้บอลอ้าวอะไรครับฟาวครับ จะเป็นบอลตั้งเตะจากประตูของทีมชาติไทยครับ เกียรติเขียวสมบัติครับมาโย มาครับ อาริดัตครับ กัตยาครับ มาแล้วครับ แพ้ใครงานนี้ครับ ทีมชาติไทยต้องใช้คติเลยครับ แพ้ใครก็ได้แต่ต้องไม่แพ้อิรักครับงานนี้ เอ๊ะมันคุ้นๆนะครับ มาครับอนุชากิจพงศรีครับ ตอนนี้วิ่ง มาแล้ว ติดระมาครับ จะมี ชื่อเนี่ย ชื่ออาหรับเนี่ยพอเขียนเป็นภาษาอังกฤษถึงแม้จะดูให้ง่ายขึ้นแต่ยังไง ถ้าแบบไม่ชำนาญผมว่าก็ยากอยู่ครับ มาครับจักรพันธ์พรใสโยนมาครับ ส่งให้อภิวัตรง่วลำหิน อีกอย่างผมลืมบอกไปครับว่านัดนี้เนี่ย ที่ผมใช้ squad ของปีเนื่องด้วยมันเป็น squad ของปี 2012 2013 ทำให้นักฟุตบอลเก่าบางคนยังมีอยู่นะครับ อย่างเช่นแอนโทนีอัมภัยพิทักษ์วงศ์ครับ ซึ่งตอนนี้คือผมไม่ทราบว่ายังคือตอนนี้คือ squad เนี่ยเนื่องด้วยไม่มีการอัปเดตอะไรผมใน mod เนี่ยไม่ได้อัปเดตอะไรมากครับ ก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยครับที่ผมขอใช้ squad ของ 2012-2013 มาเล่นนะครับ ว่าใน mod ขอให้มาเป็น squad 2012-2013 มานะครับ มาครับ โดนตั้งแต่นาทีที่6ครับ แต่ใจเย็นครับงานนี้อาจจะมีแก้เกมกันตอนนี้แหละครับ อาจจะมีแก้เกมกันได้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับลูกกลมๆครับอัดอากาศเข้าไป อัดอากาศเข้าไป ก็มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้ครับ มันจะหงายหน้าไหนก็ได้เหมือนกันครับ มาครับ ตอนนี้เนี่ย ผ่านไป36นาทียังสกอร์ยังอยู่ที่1-0เหมือนเดิมครับซึ่ง เป็นฝ่ายอิรักที่นำครับและ พี่ตีเก็บไว้ได้ครับ มาครับโยนยาวมาครับส่งให้ อัมแอนโทนีแต่เสียบอลเป็นของบอลของโมฮัมเหม็ดของอิรักครับ นี่ครับการครองบอลเนี่ยอิรักเหนือชั้นกว่าตอนนี้เหนือชั้นอยู่ครับ63-63 ต่อ 37ครับบอลเป็นของนฤบดินทร์มาแล้วครับตอนนี้เนี่ย มาครับเอาชิปเลยครับแต่ว่าไม่ครับไม่ตรงกรอบครับ เคลียร์ไปได้ครับนฤบดินทร์บวกทด1นาที มาครับ ครับ และนี่ครับมาแล้วครับ สุดท้ายครับผู้ตัดสินทนไม่ได้ครับดูนาฬิกาแล้วเป่านกหวีด ดูนกหวีดดูนาฬิกาแล้วเป่านกหวีดถูกแล้วนี่ ตอนนี้ครับอิรักนำ 1-0 ครับครึ่งหลังอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อย่าลืมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ไม่เล่นนะครับไม่เล่นลูกไม่เล่นผู้สนับสนุนนะครับมาดูอีกทีครับเนี่ยครับคือแบบว่าโยนมาเนี่ยตอนแรกเนี่ย พี่ตีเราเซฟได้แล้วนะตีสินทวีชัยเซฟได้แล้วแต่ปัดไปแล้วแบบว่ามันเข้าทางของอิรักครับทำให้อิรักแบบว่าเขี่ยเข้าประตูไปเลยนะฮะ มาดูครับครึ่งหลังเป็นเราเขี่ยบอลแล้ว เราจะเริ่มใหม่ทั้งหมดครับทุกอย่างจะเริ่มต้น ที่ อ้าวไม่เปล่าครับนี่ แน่นอนตอนนี้เนี่ยมันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันตอนนี้เดี๋ยว ต้องช่วยกัน การส่งเนี่ยอิรักเหนือชั้นกว่าเราอยู่แน่นอนแล้วครับบอลก็ออกไปครับ จะเป็น ลูกทุ่มของทีมชาติไทยครับ มาแล้วครับ ส่งให้กีรติ ติดบล็อกของทางติดของทางอิรักครับ เอาฟาวครับ ลูกเร็วเล่นเร็วครับ เอาครับมาครับอาชีพครับ มาแล้วครับตอนนี้54นาที แอนโทนีอภัยพิสดกว่าครับอลิดัดสดกว่าครับแต่ ส่งคืนผู้รักษาประตูไปก่อนแล้วก็ส่งย้อนลงไปครับ โมฮัมเหม็ดครับ คาร์เลส โมฮัมเหม็ด อภิวัฒน์ลำหิน ธีรศิลป์แดงดาแอนโทนีอัมภัยพิทักษ์วงศ์ อนุชาจิตพลศรีกีรติเขียวสมบัติ นะครับอภิวัฒน์นวลลำหินเนี่ย สามารถ tackle ได้5ครั้งครับ สามารถ tackle ได้5ครั้ง เรารู้อยู่ว่าตัวของเราเป็นรองแต่ก็ถ้าใจเราสู้ก็ อาจจะ คือถึงแม้ว่างานเนี้ยคือถึงแม้ว่าไทยอาจจะ แพ้แต่ว่าถ้าสมมติว่า คือแต่ถ้าหัวใจเราสู้ก็โอกาสเสมอก็มีนะฮะ แล้วตอนนี้ครับ บอลมาแล้วครับเป็นของแอนโทนีติดอภิทัศน์ครับมาแล้วครับเอต้าครับ65นาทีเหลืออีก25นาทีครับก่อนจะ พูดก่อนหมดเวลา หลักๆครับตอนนี้ บอลอยู่ที่มาแล้วครับอลิดัตครับมาแล้วครับ ไม่เกิดอะไรตอนนี้ครับมาแล้วครับแล้วส่ง ลูกนี้เอามงโอ้ยออกไปครับดีโชคดีครับ โยนยาวครับส่งยาวครับ เป็นบอลตอนนี้เป็นบอลของทางฝั่งอิรักครับ มาครับ จัสกรครับ ส่งให้อนุชา ติดราฮิมา นะครับ และก็ตอนนี้เป็นบอลของทางอิรักอีกแล้วครับและตอนนี้ เขามาในกรอบเขตโทษแล้ว มองออกไปได้ครับแล้ว มีลองครับข้ามไปครับโอ้ เหลืออีกประมาณ15นาทีครับก่อน หมดเวลาครับ ครับติดครับติดโอ้ ติดของทางฝั่งอิรักครับ นี่คือ squad ของ 2012 2013 ย้ำอีกทีนะครับเพราะว่า squad ของ 2014 2015 เนี่ย จะมีติสตองโดอย่างเงี้ยครับชาริชปุยใน squad นี้ก็มีครับแต่ผมตั้งไว้ที่เป็นให้เป็นอุ้ยมาแล้วโอ้ ดีข้ามไปครับ แล้วเหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวด้วยครับ คือครับต่อครับ อย่างชาริลชัปปุยหรือเมสซี่เจชนาทิพย์เนี่ยของผมเนี่ยผมตั้งมันก็ติดอยู่ในชุดที่เป็น squad 2012 2013 ด้วยแต่ของผมจะตั้งให้อยู่ในฐานะของตัวสำรองครับ นี่คือการเปลี่ยนตัวครั้งที่ 2 ของทางอิรักครับ เหลืออีก 10 นาที เหลืออีก 10 นาทีกว่าๆครับเซฟไว้ได้ครับ โอ้ โยนยาวครับ เป็นบอล คือถ้าเราเล่นแบบว่า เราพยายามสู้เราเล่นด้วยหัวใจแล้วสู้เนี่ย ผมบอกเลยว่าโอกาสเสียประตูแบบว่าโอกาสเสียประตูนัดเนี้ยคือถ้ายังอย่างน้อยอ่ะถ้าไทยเนี่ยถ้านัดเนี้ยของ อันนี้เนี่ยมันเป็น simulator คือผมเล่นแบบสมมุติขึ้นมานะครับ ถ้าสมมติว่าหนึ่งนัดเนี้ย ถ้าของจริงไทยเสมอไทยก็เข้ารอบไทยก็เป็นแชมป์กลุ่มครับ2ชนะก็แชมป์กลุ่ม แต่ถ้าแพ้เนี่ยต้องวัดที่กับที่2ซึ่งเราเนี่ยได้ยินว่าโอกาสของเราเนี่ย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ คือโอกาสเข้ารอบมีมากสว่างมากๆครับ สว่างเป็นไฟซีนอนเลยครับส่องนานคงตาคงจะบอด เพราะมันเป็นหลอดซีนอน อุ้ยทด3 นาทีครับยาครับอุ้ยจะเสียไหมโอ้เสียแล้วจังหวะนี้3-2เลยครับโอ้ ประมาทครับคือเหมือนว่า คือ พยายามสู้แล้วครับ แต่ว่าเหมือน พยายามจะให้เสียแค่ลูกเดียว แต่ว่ามันเสียลูกที่2ครับโอ้โห เซฟไว้มันจังหวะคล้ายแบบเดิมเลยครับคือเซฟ คือปัดเซฟไม่ได้แล้วแต่ว่าอิรักครับเหลี่ยมดีอิรักแม่นกว่าครับ ปัดไว้ได้ครับโอ้โห อาชิลครับนาทีที่90ครับ อาจจะยากแล้วล่ะครับตอนอาจจะยากที่จะกลับมาพลิกนรกนะ อาจจะยากที่จะกลับมาพลิกนรกนะครับก็ คงยากน่าดูแล้วครับ มันก็ยากอยู่แล้วครับ ก็คงจะเห็นดาวนะครับว่าถ้าใครเล่นเนี้ยผมบอกเลย อิรักเนี่ย3ไทยเนี่ยดาวเดียวเต็มๆ และก็จบเกมครับ ชนะก็ต้องเชียร์แพ้เสมอก็ยิ่งต้องเชียร์แล้วแพ้ยิ่งต้องเชียร์ที่สุดครับ วันนี้เหมือนจะไม่ใช่วันของไทยครับ แพ้ไป 2-0 ครับ แล้วอีกอย่างคือมันเล่นภายใต้ความกดดันของเจ้าบ้านด้วยครับเล่นภายใต้ความกดดันของ กองเชียร์ของอิรักด้วยครับทำให้ ไทยอาจจะค่อนข้างประมาทนิดนึงครับ แต่ยังไงซะครับ เรายังไม่รู้ครับว่าเกมการแข่งขันในนัดเนี้ยจริงๆแล้วจบอย่างไร เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้วิเศษครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่เราจะทำได้ตอนนี้ก็คือ เราต้องช่วยกันเชียร์ครับ อย่าซ้ำเติมนักเตะไทยกันเลยครับ ถึงแม้เขาจะผิดพลาด ถึงแม้เขาจะแบบว่า ถึงแม้เขาจะทำถึงแม้จะแพ้ แต่ถ้าสมมติว่าเราเชียร์ด้วยใจยังไงไทยก็มีโอกาสที่สามารถพลิกกลับมาเสมอหรือชนะได้ในวันจริง อย่าลืมเชียร์ไทยไปพร้อมๆกันครับ มาดูสรุปครับ นะครับ มาดูสรุปกันครับ วันนี้เหมือนไทยไม่มีดวงจริง ๆ ก็ต้อง ส่วนนัดต่อไปถ้าต้องการแบบว่าชมนัดไหน อยากดูทีมอะไรเจอทีมอะไรนะครับ บอกคอมเมนต์มาด้านล่างเลยครับ ถ้าสมมุติว่าได้เดี๋ยวจะลองจัดให้ครับ ส่วนวันนี้ครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ชอบคลิปนี้ อย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องฟุตบอลมากซะทีเดียวนะครับ ส่วนคลิปเก่าๆก็สามารถไล่ดูได้จาก playlist ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ